สวัสดีค่ะทุกคน อาจารย์แม่นะอยากจะถามทุกคนว่ามีใครที่ไปรับน้องวากมาน่ะ น้องวากอ่ะ รู้จักน้องวากไหมคะ น้องวากอ่ะ น้องแวกอ่ะ น้องแวกอ่ะ เราพูดไม่ได้ว่าจริงหรือไม่จริงเขาบอกว่ารับไปสามเข็มนะ เข็มสุดท้ายเนี่ย คือน้องมันไม่ตื่น บอกว่าน้องมันหลับไปแล้ว และตัวพี่มันก็แบบไม่มีแรง ตัวพี่มันอยากหลับมากเลยวันๆเอาแต่อยากนอน อยากนอน เคยจะไปออกกำลังกาย ไปวิ่งก็วิ่งไม่ได้เยอะเท่าเดิม อยากนอนอย่างเดียวเลย เขาบอกว่าตอนนี้ไม่อยากออกกำลังกายเลย เป็นคนที่ไม่อยากออกกำลังกายเลย เป็นคนขี้เกียจ เป็นคนแบบมันจะนอนท่าเดียวเลย แล้วน้องมันก็หลับปุ๋ยไปแล้วด้วย ไม่รู้ว่าจริงไม่จริง ใครที่ไปรับน้องวากมาสองเข็มหรือสามเข็ม มีอาการอย่างนี้บ้างคะ ช่วยกันมาช่วยกันมาตอบหน่อยนะคะ เราจะได้รู้ความจริงว่ามันมีทำอย่างนี้ให้เราด้วย มันเกี่ยวหรือเปล่าทุกคน เนื่องจากว่าวันนี้นะคะ ข้าพเจ้านะคะ ข้าพเจ้าได้รับข่าวมาจากคนไข้ของข้าพเจ้าสองคน ซึ่งมานวดกระษัยค่ะ แล้วนางก็บอกว่าตั้งแต่รับแวกมาเนี่ย รับแวกครั้งที่สองบ้าง อีกคนหนึ่งหนุ่มน้อยอยู่เลย บอกว่าครั้งที่สอง อีกคนหนึ่งอายุหกสิบสอง บอกว่ารับเข็มสามมาจากประเทศแคนาดาที่เดือนธันวา ตอนนี้คือมันหลับสนิทเลย มันไม่มีแรงเลย เจ้าพี่มันก็ไม่อยากทำงาน ทำไมเขาพูดเหมือนกันล่ะคะทุกคน ในฐานะที่เราเป็นหมอนวดกระษัย เราอยู่มาตลอด เราไม่เคยได้ยินอย่างนี้มาก่อนเลย เราจะได้ยินแค่ว่า คนเป็นเบาหวาน มันจะไม่แข็งไม่สู้ คนเป็นโรคไตเสื่อมไตวาย มันจะไม่แข็งไม่สู้ คนที่แบบมีปัญหาเกี่ยวกับความอ้วน ไขมันเกาะตับ หรือว่าไขมันในเลือดสูง กินยาลดไขมัน กินยาลดความดัน กินยาลดกระเพาะ กินยาคลายเครียด กินยากล่อมประสาท หรือว่าคนที่แบบนอนดึก หรือคนที่แบบช่วยตัวเองประจำ ติดหนัง หรือว่าคนที่มีปัญหาในเรื่องของผ่าตัดพวกหลังพวก แอล สี่ แอล ห้า หรือใส่เหล็ก หรือโครงสร้างไม่ค่อยดี อะไรอย่างนี้เป็นต้น แต่เราไม่เข้าใจว่าอันเนี้ยมันเป็นอะไรใหม่หรือเปล่าที่ทำให้เราจะต้องเขียนลงไปในตำราของเราไหมว่า คนที่รับวากมาเนี่ย เข็มสองเข็มสามเนี่ย มันคืออะไร มันคือทำให้น้องก็หลับ พี่ก็หลับ จริงหรือเปล่าทุกคนช่วยถามถามกันต่อไปด้วยนะว่า รับไปแล้วเดือนหนึ่งสองเดือนมันเกิดขึ้นจริงหรือไม่อย่างไร อันนี้คือมาในฐานะที่ข้าพเจ้าเป็นหมอนวดกระษัยค่ะ แล้วเจอคนไข้พุ่งตรงมาหาแบบนี้ เราก็เลยมาถามทุกคนว่ามันจริงหรือไม่จริง ทุกคนตอบด้วยนะคะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย